สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีเข้าระบบนะครับสำหรับคนที่เข้าระบบไม่ได้ลืมรหัสผ่านนะครับ ก่อนอื่นทุกคนนะครับในแอปนะอันนี้ผมยกตัวอย่างในแอปนะครับ เราเข้าแอปมาแล้วนะครับทุกคนถ้าหน้าแรกเนี่ยจะเห็นสินค้าปกติถูกไหมครับแต่หน้าบัญชีเนี่ย มันจะเข้าระบบไม่ได้แต่เนี่ยวิธีการเข้าระบบเนี่ยกดเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรเราไปนะครับ เพราะว่าเราล็อกอินด้วยเบอร์โทรศัพท์อยู่แล้วในการสมัครครั้งแรกนะครับ เราก็ต้องใส่เบอร์โทรเรานะครับหลังจากนั้นรหัสตรงเนี้ยเราลืมใช่ไหมครับ เราไม่รู้ว่าเราตั้งอะไรหรืออาจจะแบบ ตั้งหลายอย่างนะครับแล้วก็จำไม่ได้เราก็กด นี่เลยตรงนี้ครับกดลืมรหัสผ่านนะครับ ระบบก็จะมาหน้านี้นะครับหน้าลืมรหัสผ่านนะครับเราก็ใส่เบอร์โทรเราไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอใส่เบอร์โทรเราไปอีกครั้งหนึ่งจากนั้นเสร็จปุ๊บไอ้ตรงรหัส OTP ตรงนี้ครับเราก็กดรับรหัส OTP นะครับ กดไปนะครับรหัส OTP ก็จะส่งมาที่ข้อความของเรานะครับเราก็เอารหัสนั้นมาใส่ นะครับมาแล้ว 993801 3801แล้วพอเราใส่เสร็จปุ๊บเราก็กดส่งข้อมูลนะครับ1ครั้งนะครับ เขาก็ตรวจสอบข้อมูลสำเร็จนะครับ ระบบเขาก็จะบอกว่าให้คุณตั้งรหัสผ่านใหม่ของเราได้เลยนะครับรหัสผ่านใหม่นะครับก็จะต้องเป็นรหัสอย่างน้อย6ตัวนะครับแล้วก็มีตัวภาษาอังกฤษตัวใหญ่นำหน้าแล้วก็ตามด้วยภาษาอังกฤษตัวเล็กแล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างผมใส่ A ตัวใหญ่ A ตัวเล็ก1 2 3 4 5 6แล้วก็กดขั้นตอนถัดไปนะครับแล้วเขาจะบอกว่า ให้ยืนยันรหัสผ่านอีกทีนึงก็แบบเมื่อกี้เลยนะครับเราก็ใส่ซ้ำไปอีกครั้งหนึ่ง A ตัวใหญ่ A ตัวเล็ก1 1 2 3 4 5 6แล้วกดยืนยันนะครับเขาจะบอกว่าเปลี่ยนรหัสผ่านสำเร็จแค่นี้นะครับเสร็จแล้ว เรากดยืนยันหลังจากนั้นเราก็กดไป A ตัวใหญ่ A ตัวเล็กนะครับ1 2 3 4 5 6เข้าสู่ระบบ เราก็เข้าสู่ระบบได้แหละเนี่ยแค่นี้เองครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีลิงก์นะครับยังไม่มีลิงก์ยังไม่มีรหัสแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่ได้อัปเกรดเป็น CEO หรือ BO นะครับQR code พวกนี้มันจะไม่ขึ้นนะครับ เราก็จะไม่สามารถที่จะเอาโค้ดแนะนำของเราไปบอกลูกค้าได้นะครับเราจะสร้างรายได้ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับเพราะเรายังไม่ได้อัปเกรดนะแต่สามารถไปเอาในเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ของบริษัทได้นะครับ วิธีไปเอาก็คือเข้าไป เว็บไซต์ที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้นี้ที่ผมส่งไปให้นะครับในกลุ่ม มันจะเป็นลิงก์บริษัทเราก็แค่ใส่เบอร์โทรของเราเข้าไปนะครับเมื่อกี้นี้ แล้วก็รหัสผ่านที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้นี้นะครับใส่เข้าไป0 ใส่ไปเสร็จปุ๊บรหัสผ่านเราตั้งเมื่อกี้นี้ตั้งว่าอะไร1 A ตัวใหญ่ A ตัวเล็กใช่ไหมครับแล้วก็1 2 1 2 3 4 5 6นะครับเราก็กดเข้าสู่ระบบครับมันก็คือเป็นระบบเดียวกันแหละแต่อันนี้มันจะเป็นระบบเว็บไซต์ไอ้ที่เราเข้ามาสักครู่นี้เป็นระบบ แอปพลิเคชันนะครับ หลังจากนั้นก็จะเจอหน้าแอปแบบนี้เลยนะครับ แต่มันเป็นในรูปแบบของเว็บไซต์เนาะ แต่เนี้ยเนี่ยเห็นปะมันก็จะขึ้นลิงก์แบบนี้ ขึ้นลิงก์แบบนี้เห็นไหม เนี่ยลิงก์คัดลอกลิงก์แล้วก็โค้ดรหัสของฉันนะเราก็เอาคัดลอกไว้ในโน้ตในโทรศัพท์ไว้คัดลอกกับลิงก์ของเราในโทรศัพท์ไว้นะครับ เอาแคปหน้าจอไว้นะครับอย่างนี้ก็ได้คัดลอกไว้ในโน้ตนะครับเราก็ได้ไม่ต้องมาเปิดในเว็บไซต์อีกนะครับแค่นี้เองครับเราก็ เอารหัสนะครับไปบอกลูกค้าไปแนะนำบอกต่อได้เหมือนกัน นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับง่ายๆครับไม่ยากครับ ลองไปทำดูนะครับมันจะคนละอย่างกับแอปนะในแอปก็คือแอปนะ ในเว็บไซต์ก็คือในเว็บไซต์นะครับแต่มันสามารถใช้ร่วมกันได้โอเคลองไปฝึกทำกันดูนะครับไม่ยากโอเคสวัสดีครับ